For a while ช่วงเวลาครู่หนึ่งที่จะพาคุณไปหาคำตอบของเรื่องที่สงสัย
มาสวมวิญญาณเจ้าหนูจำไมไปกับพวกเราสองคน หนูดี ดีการัตน์และ
ปิ่นกิ่งศักดิ์ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ For a While Podcast Season 2 ของเราอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็อยู่กับปิ่นแล้วก็หนูดีเหมือนเช่นเคยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปิ่น เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างหนูดี ก่อนอื่น ถ้ามาเจอกันในช่วงนี้ก็ต้องพูดถึงอีเวนต์ใหญ่ที่เพิ่งผ่านไปเมื่อไม่นานมานี้ ก็คือเรื่องของการเลือกตั้งนั่นเอง เลือกตั้งผู้ว่ากทม หนูดีมีสิทธิ์เลือกตั้งไหม ใช่คนกรุงเทพหรือเปล่า
ใช่แล้วพี่ปิ่นหนูดีเป็นคนประเทศกรุงเทพที่มีสัญชาตินครสวรรค์ <laughs> ดูแบบหลากหลายซับซ้อนใช่แต่ว่าเป็นคนเกิดที่กรุงเทพค่ะถูกต้องมีสิทธิ์เลือกตั้งค่ะพี่ปิ่นล่ะคะพี่ปิ่นมีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพหรือเปล่า
อุ๊ยอันนี้ด้วยความที่เราเป็นเด็กต่างจังหวัด เพราะงั้นก็ไม่ได้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนาะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นพลังผลักดันให้เพื่อนๆชาวกรุงเทพออกไปเลือกตั้งกันเยอะๆ
ไม่เป็นไรเราถึงแม้เราจะเป็นเพราะว่าหนูดีเองก็เป็นกึ่งต่างจังหวัดกึ่งกรุงเทพชาวต่างจังหวัดก็จะมีพลังผลักดันอันแรงกล้าเช่นกัน
แต่จริงๆอ่ะมีอันนึงที่เราเห็นมาในโลกโซเชียลเหมือนกันแล้วเราคิดว่าน่าสนใจมากๆเลย เพราะว่าด้วยความที่เลือกตั้งผู้ว่าเนี่ยมันเลือกได้เฉพาะคนที่อายุมากกว่า 18 ใช่ไหม แต่ด้วยสถานการณ์ทางการเมืองทุกวันนี้เด็กที่ยังไม่ถึง 18 เขาก็ค่อนข้างตื่นตัวทางการเมืองกันละ เพราะงั้นนอกจากที่จะเห็นเรื่องของคนต่างจังหวัดที่ออกมารณรงค์ให้ออกไปเฮ้ยคนกรุงเทพออกไปเลือกตั้งกันเดี๋ยวนี้ ก็จะเห็นเด็กๆที่อายุน้อยกว่า 18 เนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันมากขึ้นด้วยเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะพี่ปิ่นจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ relate มากๆใกล้ตัวเพราะว่าน้องชายคนเล็กของหนูดีอ่ะเพิ่งอายุ17ปีแล้วนางอ่ะกำลังจะอายุ18ในอีกประมาณ2เดือนข้างหน้าแต่ว่านางเป็นคนที่ มีความติดตามข่าวสารแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีความคิดความอ่านมีการติดตามข่าวมีการติดตามผู้ว่าคนนู้นคนนี้มีการเข้าไปดูดีเบตเยอะแยะมากมายซึ่งบางทีเผลอๆอาจจะมีข้อมูลในหัวมากกว่าหนูดีอีกอะไรเงี้ยแต่ว่านางขาดไปอีกแค่ประมาณ2เดือนก็จะได้เลือกตั้งแล้วเพิ่ง17อะไรอย่างงี้ก็เลยมีประเด็นนี้ให้คุยกันในที่บ้านเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมนะทำไมถึงไม่ได้เลือกนะอะไรอย่างงี้นางก็จะแบบไปเลือกนะไปเลือกคนนี้นะอะไรอย่างงี้มีบ้างซึ่งตรงเนี้ยหนูดีก็คือพอมันเป็นข้อถกเถียงกันในบ้านอะไรเงี้ยก็เลยมีโอกาสได้คุยเพราะว่าบ้านหนูดีอะเป็นสายนิติศาสตร์ก็คือมีสมาชิกเป็นชาวนิติศาสตร์ค่อนข้างเยอะเขาก็เลยเหมือนมาถกเถียงมาคุยกันแล้วก็เราก็เลยได้รับความรู้มาว่าแบบเหมือน ในเรื่องของกฎหมายเนี่ยรัฐทุกรัฐเนาะในประเทศเท่าที่เรารู้กันเนี่ยก็คือมันจะมีการกำหนดอายุขั้นต่ำของประชาชนในการที่จะได้รับสิทธิต่างๆหรือสิทธิประโยชน์อย่างเช่นการเลือกตั้งเป็นต้นเนาะรวมถึงการกำหนดอายุเกี่ยวกับการบรรลุนิติภาวะหรือว่า age of majority ด้วยซึ่งกฎเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเครื่องมือทางกฎหมายที่ใช้ในการจัดระเบียบสังคมของเราเพื่อให้เกิดความมั่นคง อาจจะไม่เห็นภาพว่าความมั่นคงยังไงก็คือยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าถ้า เราไม่มีการกำหนดอายุทุกคนสามารถขับรถได้ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย ก็จะมีเด็ก10ขวบเด็ก3ขวบที่ขับรถอยู่บนท้องถนนแล้วท้องถนนของเราเหล่านั้นอาจจะกลายเป็นลานรถบัมแทนที่จะเป็นการขับรถนะคะการจราจรอาจจะติดขัดอันยิ่งใหญ่
อันนี้ก็พอนึกภาพตามแล้วฟังดูตลกมากเลยนะที่มีเด็ก3ขวบ10ขวบขับรถกันอยู่เต็มถนนแต่ว่านี่ก็ทำให้เห็นแหละว่าเราก็ต้องมีเรื่องของการจำกัดเรื่องของอายุซึ่งก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยว่ารัฐส่วนมากในโลกเนี่ยได้กำหนดให้ประชาชนเนี่ยบรรลุนิติภาวะเมื่ออายุครบ18ปีส่วนในประเทศไทยเองเนี่ยเมื่ออายุครบ18ปีก็จะได้รับสิทธิ์ทางสังคมมากขึ้นด้วยอย่างเช่นมันจะเป็นเรื่องของการมีสิทธิ์เลือกตั้งแบบที่พวกเราคุยกันมาก่อนหน้านี้หรือรวมถึงเรื่องของการทำใบขับขี่หรือว่าเรื่องของเรทในการดูหนังเขาก็จะตั้งเป็นเรท18บวกเนาะสำหรับการที่มีเรื่องของภาพความรุนแรงหรือว่าฉากทางเพศก็จะเป็นเลข18เนี่ยเป็นเกณฑ์ในการตัดสิน ซึ่งมันไม่ได้มีเหตุผลชัดเจนนะจริงๆแล้วว่าทำไมต้องเป็นเลข18เพราะว่าตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ไม่ได้มีการบอกว่า18คือวัยที่เข้าสู่การเป็นผู้ใหญ่แต่เราก็มองกันว่ามันน่าจะเกิดจากการพิจารณาถึงปัจจัยอื่นในหลายๆด้านที่ทำให้ออกมาเป็นตัวเลข18อย่างเช่นในเรื่องของการศึกษาเพราะว่าอายุ18ก็จะเป็นช่วงวัยที่เราจบม.6 แล้วละก็คือจบม.ปลายผ่านการศึกษาขั้นพื้นฐานรวมถึงก็มองว่าเป็นช่วงวัยที่ได้รับการอบรมสั่งสอนมาจากครอบครัวเนี่ยพอสมควรแล้วเพราะฉะนั้นประชาชนก็น่าจะถึงวัยที่มีความสามารถในการที่จะทำการกระทำใดๆที่จะใช้ความรู้ได้อย่างเต็มที่มีความคิดแบบสมเหตุสมผลแล้วก็มีความรับผิดชอบในตัวเองกันได้แล้วด้วย
จริงค่ะพี่ปิ่นอายุ18นี่ก็คือ ค่อนข้างโตแล้วเนาะนอกจากเรื่องการศึกษาแล้วเนี่ยจริงๆเรื่องสภาพร่างกายของพวกเราก็ ค่อนข้างโตแล้วเหมือนกันเป็นอายุ18เป็นช่วงที่ร่างกายของเราเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์เจริญเติบโตอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเพศหญิงหรือเพศชายก็ตามเนาะแล้วก็ด้วยสภาพร่างกายที่มันเจริญเติบโตเนี่ยเราก็สามารถที่จะปกป้องดูแลรักษาร่างกายของเราได้แล้วอะไรอย่างนี้ซึ่งก็ดูเป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผล นอกจากปัจจัยด้านการศึกษาแล้วก็ปัจจัยด้านสภาพร่างกายแล้วเนี่ยก็ยังมีปัจจัยแวดล้อมอื่นๆด้วยอย่างเช่นในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยในสมัยก่อนเคยกำหนดอายุขั้นต่ำของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ที่21ปีแล้วรัฐส่วนมากเนี่ยก็กำหนดอายุการบรรลุนิติภาวะไว้ที่21ปีเช่นกัน แต่ต่อมาในยุคของสงครามเวียดนามที่มีเกิดการสู้รบเกิดขึ้นเนี่ยทางสหรัฐเนี่ยได้มีการส่งประชาชนที่อายุเพียง 18 ปีไปรบด้วยทำให้ในประเทศเนี่ยเกิดข้อถกเถียงกันว่าทำไมเด็กที่อายุต่ำกว่า 21 ปี หรือว่ายังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยต้องเสี่ยงชีวิตออกไปรบในสงคราม แต่กลับไม่มีสิทธิ์ออกเสียงหรือเลือกผู้นำของตัวเองนะคะ ก็เลยเกิดเป็นแคมเปญขึ้นมาก็คือแคมเปญ Old Enough to Fight Old Enough to Vote นั่นเอง ดังนั้นในปี 1971 เนี่ยทางสภาคองเกรสก็เลยได้ตัดสินใจในการปรับเปลี่ยนอายุขั้นต่ำของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งจาก 21 ปีกลายเป็น 18 ปีนั่นเอง แล้วหลายๆรัฐในสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ได้มีการเปลี่ยนอายุการบรรลุนิติภาวะเป็น 18 ปีเช่นกันค่ะ
อันนี้ก็จะคล้ายๆกันว่าแต่ก่อนของสหรัฐเคยกำหนดที่ 21 ในสมัยก่อนของไทยเราเนี่ยก็เคยกำหนดไว้ที่ 20 ปีเหมือนกัน จนกระทั่งเมื่อ 27 ปีก่อนหรือก็คือปีพ.ศ. 2538 เนี่ยก็ได้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2534 โดยที่ปรับจาก 20 ลงมาเป็น 18 สำหรับสิทธิในการเลือกตั้ง โดยตอนนั้นของไทยเราเนี่ยให้เหตุผลโดยอ้างอิงถึงเรื่องของกฎหมายการสมรสที่ว่ากฎหมายเนี่ยยอมรับให้คนที่อายุ 17 ปีสามารถแต่งงานได้โดยได้รับการยินยอมจากผู้ปกครอง เพราะฉะนั้นมันก็หมายความว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นกฎหมายก็ยอมรับแล้วว่าคนที่อายุ 17 ปีเนี่ยมีความพร้อมทั้งทางด้านอารมณ์ความคิดความอ่านความรับผิดชอบในระดับหนึ่งแล้วเพราะถึงขั้นว่าตัดสินใจแต่งงานได้แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นการที่จะปรับลดอายุขั้นต่ำของผู้ที่มีสิทธิเลือกตั้งมาเป็น 18 เนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลต่อการล้อกันไปในเรื่องของทางกฎหมาย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วที่เราคุยกันมาเนี่ยถึงแม้ว่าอายุตัวเลข 18 เนี่ยมันจะไม่ได้มีผลทางวิทยาศาสตร์รองรับชัดเจนแต่ก็มีหลายๆปัจจัยเนาะที่ support ตัวเลขนี้ทั้งเรื่องของการศึกษาขั้นพื้นฐานเรื่องของความพร้อมของสภาพร่างกายหรือเรื่องของปัจจัยอื่นๆแล้วก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละรัฐแต่ละประเทศที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ใช่แล้วค่ะพี่ปิ่นแต่จริงๆแล้วอะถ้าพูดถึงสังคมปัจจุบันเนาะหนูดียังรู้สึกว่ามันก็ยังมีข้อถกเถียงเกี่ยวกับเรื่องอายุเกิดขึ้นอยู่เสมอด้วยความที่อาจจะเป็นเหตุผลเดียวกันเพราะว่ามันไม่ได้มี ข้อมูลด้านวิทยาศาสตร์มารองรับว่าเลข18คือเลขที่เหมาะสมมันคือเลขที่เราคิดว่าโอเคมันเป็นเลขที่ปัจจัยหลายๆอย่างมันเพียบพร้อมสำหรับสิ่งนี้แล้วแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยแนวคิดของการปรับอายุขั้นต่ำของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจาก18เป็น16ก็ยังเกิดขึ้นอยู่ในบางรัฐแล้วก็ประชาชนบางคนในบางประเทศเนี่ยก็คือสามารถทำงาน full time ได้ตั้งแต่อายุ16ปีซึ่งการทำงาน full time หมายความว่าเราก็ต้องเสียภาษีตั้งแต่อายุ16และเป็นการแสดงถึงความเป็นผู้ใหญ่แล้วอย่างเช่นตอนที่หนูเดียเคยมีโอกาสได้ไปแลกเปลี่ยนตอนอยู่ ประมาณม.4 ซึ่งตอนนั้นเราอ่ะก็อายุ16พอดีแล้วเพื่อนรอบๆตัวเราตอนที่ไปแลกเปลี่ยนที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คือเขาขับรถแล้วทำงานกันแล้วอาจจะบางคนมีบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเขาผ่านเข้าสู่วัยของการเป็นผู้ใหญ่แล้วทั้งที่ตัวเราเองอ่ะยังเหมือนเป็นเด็กอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงสังคมปัจจุบันนะปัจจุบันตอนเนี้ยที่เราอยู่กันเนี่ยเยาวชนก็สามารถรับข้อมูลข่าวสารต่างๆผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียหรือช่องทางข่าวต่างๆได้ง่ายมากซึ่งตรงเนี้ยมันก็ทำให้ความคิดความอ่านของ เด็กที่อายุอาจจะต่ำกว่าอายุในการบรรลุนิติภาวะหรือว่าต่ำกว่า18ปีเนี่ยก็มีความคิดความอ่านที่โตขึ้นแล้วก็อาจจะโตเร็วขึ้นกว่าในสมัยก่อนอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ปัจจัยในหลายๆด้านเนี่ยมันมีการเปลี่ยนไปทางรัฐเนี่ย ก็เลยอาจจะต้องมีการทบทวนเกณฑ์เหล่านี้อย่างสม่ำเสมอเพื่อให้มันเหมาะสมแล้วก็สอดคล้องต่อสภาพแวดล้อมในปัจจุบันเนาะ
อันนี้น่าสนใจมากๆ เพราะว่าเท่าที่ฟังหนูดีพูดก็แสดงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยังถูกถกเถียง แล้วถ้าฟังดูก็ยังถกเถียงกันได้อีกยาว แล้วก็น่าจะต้องถกเถียงกันต่อไปเรื่อยๆด้วยแหละ ด้วยสภาพสังคมที่เปลี่ยนไป ก็ไม่แน่ว่าในอนาคต คนที่อายุไม่ถึง 18 อย่างน้องหนูดีในวันนี้ก็อาจจะมีโอกาสได้เลือกตั้ง
ใช่แล้วในวันนั้นที่น้องหนูดีอาจจะอายุถึง18แล้วแต่คนที่อายุไม่ถึง18ในวันนั้นเขาอาจจะได้รับสิทธิในการเลือกตั้งเหมือนที่น้องหนูดีอยากจะได้รับในวันนี้ก็ได้
ก็เป็นเรื่องที่พวกเราก็ยังต้องติดตามกันต่อไปเนาะ แล้วแน่นอนว่าเรื่องราวดีๆที่เราเอามาเล่ากันในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งข้อมูลของเรานะคะ The 101 World The Matter เว็บไซต์ Slate แล้วก็บทความร้อยเรื่องเมืองไทยค่ะ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการของเราแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับฟังมาจนถึงช่วงจบของ EP นี้นะคะ ฝากติดตาม EP ต่อๆไป แล้วก็ถ้ายังคิดถึงพวกเราก็ยังสามารถไปตามดู EP เก่าๆที่เคยปล่อยลงไปได้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้ปิ่นกับหนูดีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ